สวัสดีครับ วันนี้เรามาทีมงานเรามาที่กม34นะครับ ซอยเนี่ยมันจะเลย YKK มาหน่อยนึงขาเข้าปากน้ำนะครับ เลย YKK มา ประมาณสัก500 เมตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ากม34ครับ วันนี้พานั่งรถเล่นนะครับ
อารมณ์
ใครที่ไม่เคยมากม34ก็เนี่ยวันนี้ จะพามาดูมาชมถนนหนทางว่ามันจะพัฒนาไปถึงไหนนะครับ มันดีกว่าเมื่อก่อนหรือเปล่า อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียว มากับช่างมหาครับ
โย
มหาเทมูฮัมหมัดนอมทาครับ
โยโยโย
นี่ครับเราก็เลี้ยวขวา เพื่อจะไปทะลุไปตรง แยกตาช่างของกม34ครับ นี่ครับนี่เห็นตึกขาวๆข้างบนครับเนี่ย สินสมุทรครับ โรงงานที่ตาสิทธิ์ทำอยู่ครับ คนบ้านผมเองครับแต่วันนี้ประตูปิดครับเอาเขาหยุดเหรอ วันนี้วันอะไร
วันศุกร์
อ๋อหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์เหรอ
เชี่ยเลย
อ๋อสงสัยวันนี้เขาหยุดครับ มาฟาวแล้วครับวันนี้ครับผม วันศุกร์ครับ ติดพิษโควิดอยู่ครับ เขาเลยหยุด แม่ โดนไปทั่วหน้าเลยครับ โควิดนี่มันร้ายนะครับผู้พัน
ผู้พันอเล็กซานเดอร์
โควิดนี่มันร้ายจริงๆครับผู้พัน มันทำให้คน ดีๆต้อง สูญเสียรายได้ครับแต่ค่าอยู่ค่ากินแล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่รายได้แล้วก็จะลดลงโดนกันทุกคนแล้วครับ นี่ก็ข้างหน้าอีกเป็นสี่แยกนะครับ สี่แยกแล้วก็จะเลี้ยวซ้าย เพื่อจะตรงไปบ่อน้ำเสีย ให้ดูความเจริญ ของกม34ครับผิดกับเมื่อก่อนเมื่อหลายสิบปีก่อนที่ผมอยู่ที่นี่ ตอนนี้เจริญรุ่งเรืองมากเลยครับ นี่ขวามือนี่ครับที่ดูว่ามีต้นไม้นี่ครับนี่จุงหวางครับ จุงหวางวันนี้พัฒนาครับสร้างใหม่สวยงามมาก สมัยผมเป็นเด็กนี่จุงหวางนี่เป็นหลังเป็นตึกไม้นะครับตอนนี้เป็นตึกปูนหมดแล้ว ก็ตึกสูงๆข้างหน้านี่ตรงปูนี่ ใส่เมื่อก่อนผมทำงานอยู่นี่ครับเป็นเด็ก เขาเรียกว่าโรงงานคกเลี้ยงครับ เราก็จะเลี้ยวซ้าย เพื่อจะไปรับของจากลูกค้า รับของจากลูกค้าครับ ประตูโรงงานที่2นะครับ ขวามือเป็นโรงงาน พี่ชัยครับ โรงงานพี่ชัย ตรงข้ามพี่ชัยก็จะเป็นอะไรวะ ชัยยิ่งเจริญครับ
ชัยยิ่งเจริญ
ทีนี้เราก็จะมาโรงงานพี่ชัยมารับออเดอร์ลูกค้าครับ ชัยยิ่งเจริญก็ทาสีประตูแล้วไม่มีงาน ให้ลูกน้องมาทาสีประตู
เอาเข้าไป
มันโดนกันทุกคนนะครับ
เหี้ยอะไร
พิษโควิด เห็นหนังเค็มเสียป้อมอยู่นี่เนี่ยแค่นี้นะเมื่อก่อนเค็มนี่นะ
อืม
นี่เราก็มาพี่เข้าพี่ชัยแล้วครับ เราก็จะมารับออเดอร์ โรงงานพี่ชัยข้างในก็โล่งครับไม่มีคนครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
20
วันที่
23เอ้ย 22 22
ฮะ จริงป่ะ
เออ
พฤษภาเดือนพฤษภาใช่ไหม
เออ
พศ63นะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ กระดิ่งนิ่งๆอ่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคนทำงาน จะได้นำเสนอสิ่งดีๆ สู่สายตาพี่น้อง อีกต่อไปครับ สวัสดีครับ